สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พาเพื่อนๆมาเลาะ ริมทะเลนะคะ ชมบรรยากาศยามเที่ยงเพื่อนๆ มีแต่หมอกควันนะคะ แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ วิ่งเร็วมากเลย คิดว่าเป็นเรือตำรวจน้ำนะคะเพื่อนๆ นะ วิ่งเร็วมากเลย มีแต่เรือจอดทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจอดอยู่กลางทะเล ฝั่งโน้นเป็น ฝั่ง Hong Kong นะคะเพื่อนๆฝั่งนี้เป็นฝั่งเกาลูนนะคะ Yuk Thai พามาเลาะริมทะเลฝั่งเกาลูนนะคะ ชม บรรยากาศท่าเรือนะคะ มีแต่เรือจอดทั้งนั้นเพื่อนๆ ชมเรือบรรทุกสินค้าเห็นไหมเพื่อนๆ เรือบรรทุกสินค้า แดดร้อนมากนะคะเพื่อนๆ แดดดี เรือกำลัง แล่นเข้ากลับไปจอดในอ่าวนะคะ ตรงมุมนี้มันเป็นเรือ บรรทุกสินค้าและขนส่งมีทั้งเรือ บรรทุกเศษเหล็กนะคะ เรือยกเยอะแยะเลย มีแต่เรือยกนะคะเพื่อนๆ มาเลาะริมทะเลนะคะ ฝั่งเกาลูนนะคะเพื่อนๆริมทะเลด้านฝั่งเกาลูนนะคะ ฝั่งนี้ มองตรงไปนี่ก็ ตรงไปจะไปออกอาบดินนะคะอ่าวอาบดินนะคะเพื่อนๆ เสียง เสียงเครื่องบิน แดด แดดร้อนมากเลยเพื่อนๆ มีแต่เรือยกนะคะเพื่อนๆ พามาเดินเลาะ ริมทะเลนะคะ ชมบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ แถวตรงนี้แถวท่าเรือ ฝั่ง เกาลูนนะคะเพื่อนๆ มีแต่หมอกนะคะ มองไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆ หมอกเยอะมากเพื่อนๆ Hong Kong ก็มีทะเลมีเรือนะคะ ส่วนมากเพื่อนๆ มาเลาะริมทะเล เสียงเครื่องบินข้างบน ไม่ทราบว่าจะบินไปไหนนะคะ ไปลง เห็นไหมเพื่อนๆ ท่ามกลางแสงแดดวันนี้แดดดีมาก เพื่อนๆ เนี่ยลำเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ บางคนก็มาเดินเล่นนะคะ เดินเที่ยวเดินเล่น มีแต่ตึก ตึกริมทะเลเพื่อนๆ คนที่ ก็มานั่งตกเบ็ดอยู่นะคะชายทะเลนะนั่ง ก้อนหิน นี่ต้นหม่อนยังไม่ออกลูกเลยต้นหม่อนปีนี้ยังไม่เห็นลูกเลยเพื่อน เสียงอะไรกองแกงกองแกงกองแกง ลมแรงมากเพื่อนๆ กองแกงกองแกงกองแกงลมแรงมาก เห็นไหมมีแต่ ท่าเรือจอดนะคะเพื่อนๆ มีแต่เรือยกของนะคะเพื่อนๆ เสากระโดงสูงนี่เรือยกของทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ นี่เรือลากจูงนะคะเรือลำนี้เรือลากจูงนี่ที่นี่เรือเล็กนะคะ จะไม่ใหญ่เหมือนของเมืองไทยนะคะ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ทำคลิปปังๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ